สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC แห่ยินดีกับนัตตี้หลังได้รับรางวัลชิ้นใหญ่จากบอสบิ๊กไม่ใช่เงินแต่เป็นสิ่งนี้ป๊าดพี่น้องแม่นรางวัลอีหยังน้อบัดที่นี่เนาะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับล่าสุดเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับทางบอสบิ๊กได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับนะครับเป็นเฟซของทางคุณทิติวุฒิวารุณนะครับเพิ่นโพสต์ว่าแบบนี้ครับรางวัลให้เพื่อนในฐานะทำงานเลียขาบอสเก่งมากนะครับอันนี้เราก็สิเว้าเล่นนั่นแหละครับพี่น้องนะครับก็เป็นเลขานะครับเป็นคนสนิทนั่นแหละครับพี่น้องที่ขยันเฮ็ดงานนะครับไปกับบอสบิ๊กตลอดนะครับสำหรับนัตตี้นะครับพร้อมกับเป็นรูปบอสบิ๊กนะครับแล้วก็รูปนัตตี้นะครับยืนยกมือไหว้นะครับในแขนนี่ก็สิมีทองพี่น้องในคอก็มีอีกเส้นหนึ่งครับเส้นบักใหญ่เลยนะครับนะครับผมบัดที่นี่หลังจากนั้นครับทางนัตตี้เองก็ได้ออกมาแชร์โพสต์นะครับแล้วก็โพสต์เฟซส่วนตัวของเจ้าของพร้อมนะครับผ่านเฟซณัฐพงศ์สิริสายนะครับก็คือเฟซของทางนัตตี้นะครับเพื่อนโพสต์แบบนี้ครับถามว่ามาอยู่กับบอสได้อะไรต้องดูนี่ทองสิบบาทจากบอสป๊าดพี่น้องทองสิบบาทเด้อครับผมนะครับรางวัลคนขยันเซอร์ไพรส์มากขอบคุณครับวสันครับนะครับผมบัดที่นี่ทาง FC นะครับก็ได้เข้าไปคอมเมนต์นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละครับก็เข้ามายินดีกับทางนัตตี้นะครับนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับผมท่านนี้บอกว่าบอสบิ๊กใจดีกับทุกคนจริงๆค่ะและเป็นผู้ให้ทุกคนตลอดน่ารักสุดๆคนนี้นะครับอีกท่านต่อมาบอกว่าดีใจกับน้องนัทมีเจ้านายเป็นทั้งเพื่อนที่แสนดีนะครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งเด้อครับพี่น้องท่านนี้บอกว่าบอสสุดยอดมากๆเลยนัตตี้ได้เพื่อนที่ดีมากเลยลูกนะครับดีใจด้วยจ้าว่าสั่นครับก็เข้ามาคอมเมนต์ยินดีกับทางนัตตี้นั่นแหละครับพี่น้องนะครับอย่างที่บอกนะครับผู้ใดที่มาอยู่น้ำบอสบิ๊กนะครับเอาตรงๆพี่น้องถ้าบ่เกเรนะครับถ้าขยันตั้งใจเฮ็ดงานนะครับได้ดีทุกคนนะครับเพราะว่าบอสบิ๊กนะครับเพิ่นสิมีรางวัลมีน้ำใจให้ตลอดนะครับผมนะครับสนับสนุนลูกน้องตลอดนะครับก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับนอกเหนืออื่นใดกะดีใจและกะยินดีน้ำน้องนัตตี้นะครับนะครับผมได้ทองสิบบาทนะครับจากทางบอสบิ๊กนะครับจริงๆก็สิมีอย่างอื่นให้หลายคนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นรางวัลนะครับสำหรับคนขยันว่าซั่นครับบอสบิ๊กเป็นบอกนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ